บิดทุกดอกแล้วบอกจะจ่ายแน่นอน ล่าสุดเซ็นเช็คบอกผิดแค่ตัวเดียว แต่อีก 100 ปีถึงเบิกได้ทำเอาพี่หน่วงถึงกับโพสต์เลยว่ากูงงมาก กล้วยต้มคนทั้งประเทศไม่เกินจริง
อีเจี๊ยบเลียบด่วนเขาลงนี่เลยแม่งเหลี่ยม of the year สุดตีนจริงๆกูยอม <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า
ด้านกล้วยก็ชี้แจงบอกขอชื่อกับบัญชีเดี๋ยวเขียนให้ใหม่ ในห้องเรียนครูกะปิรีบร้อนไปหน่อย ไม่ได้มีเจตนาจะเบี้ยว ว่าแต่ฝ่ายนั้นทำไมไม่ทักท้วงในรายการล่ะ
คือเราไม่ได้มีเจตนา
ไม่ได้มีเจตนา เพราะว่าถ้ามีเจตนาไม่ต้องเขียนเลยก็ได้ไหม
เข้าใจแล้วว่าทำไมน้องหมาถึงได้หนีออกจากบ้าน งานนี้วงการสื่อเขาก็ไปไกลมาก ตั้งแต่ที่พี่หนุ่มยกมือไหว้แขกรับเชิญ สวัสดีครับทองดี
สวัสดีนะครับดีครับแขกรับเชิญครับ ชีวิตกูเจออะไรวะเนี่ย
ขณะที่นักข่าวก็พากันจ่อไมค์สัมภาษณ์ทองดีไปเลยจ้า
คุณตอนนี้คุณรู้ตัวไหมคะว่าตอนนี้คุณมีค่าตัว 50,000
ง่วง ไม่รู้ค่ะง่วง
ถ้าน้องพูดได้น้องคงอยากจะบอกว่าให้ 50,000 ใครก็ได้ช่วยพาหนีหน่อยไม่ไหวจะเคลียร์แล้ว โดยเรื่องราวดังกล่าวมาจากการที่น้องหมาทองดีหายออกจากบ้าน ก่อนที่เจ้าของจะโพสต์ตามหาพร้อมตั้งเงินรางวัลก้อนแรกที่ 20,000 บาท และมีการเปลี่ยนเป็น 50,000 ในภายหลัง ส่วนคนที่เจอน้องคนแรกคือเจ้าของร้านหมูกระทะ ก่อนที่น้องจะหลุดไปอีกรอบ คราวนี้คุณโอเล่จับไว้ได้ก็ช่วยดูแลให้ ตอนส่งคืนเจ้าของก็หวังว่าคงได้สินน้ำใจตามที่ประกาศ
เขาไม่ได้ให้โอ แม้แต่คำขอบคุณ ก็สังคมก็ตัดสินเอานะครับว่าจะยังไงต่อ
แต่ไงกับลำจะให้คนเจอคนแรกคือร้านหมูกระทะ ซึ่งฝ่ายนั้นก็ปฏิเสธที่จะรับเงินเพราะโอเล่สมควรได้มากที่สุด
คนที่ควรจะได้เงินเนี่ยมันไม่ใช่เราอยู่แล้ว คนที่ได้เงินเนี่ยควรจะเป็นน้องโอเล่ที่เป็นคนส่งมอบอยู่แล้วครับ
แต่เจ๊กล้วยดันไม่ยอมให้ อ้างว่าจะเอาไปบริจาคมูลนิธิสุนัขแทน ทำเอาเจ้าของร้านหมูกระทะต้องเสียสละตนเองกลับคำพูด รับเงิน 20,000 ก็ได้ แต่จะโอนให้โอเล่อีกทอด พร้อมควักเงินส่วนตัวบริจาคให้มูลนิธิน้องหมาไปอีก 30,000 เลยจ้า
ผมเอาแค่20,000พอและอีก30,000เนี่ยเดี๋ยวผมจะขอภรรยาผมเดี๋ยวผมจะบริจาคส่วนตัวให้สัตว์จรจัดด้วย
เหมือนจะจบสวยแล้วแต่เจ๊กล้วยก็ยังไม่ยอมจบ เพราะเจ๊กล้วยยังได้มีการไปแจ้งความถึงคนที่จ้างมาเลี้ยงหมา ว่าทำให้เธอเสียทรัพย์และยังพาคนอื่นเข้ามาในบ้านของเธอยามวิกาลด้วย จนพี่หนุ่มต้องรับจบบอกเดี๋ยวให้รถตู้ไปส่งพี่คนเลี้ยงหมารับทราบเรื่องเอง
เพราะว่าเรารู้ว่าหมาหลุดหายคือพัทยา
แจ้งพัทยาเขาก็ต้องเดินทางไปพัทยาอย่างเงี้ยเหรอไม่เป็นไรน้องเดี๋ยวพี่หารถตู้ให้นั่งไปพัทยา
ด้านโซเชียลฟังแล้วก็บอกเลย นึกว่ามะเฟืองเป็นผลไม้ที่มีเหลี่ยมอย่างเดียว มาวันนี้เพิ่งจะรู้ว่ากล้วยก็มีเหลี่ยมเหมือนกัน ยิ่งดูก็ยิ่งเขินแทนกล้วย สีข้างถลอกหมดแล้วมั้ง ใดๆคือต้องชื่นชมเจ้าของร้านหมูกระทะมาก ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ ล่าสุดพี่หนุ่มก็ได้ฝากถึงเจ๊กล้วยแล้ว จะให้เวลา 5 วัน หากยังไม่โอนเงิน 20,000 ให้เขาตามที่พูดไว้ พ่อก็จะส่งทุกอย่างเข้าสู่กระบวนการ เหลี่ยมแค่ไหนพ่อก็เหล่าให้มนได้ ไม่เชื่อก็ลองดูจ้า